สวัสดีครับ ผมหม่อมถนัดหิวนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ริมน้ำจันทบูรณ์นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านกาแฟ ยินดีริมน้ำนะครับ วันนี้ผมจะพามากินช็อกโกแลตปั่นนะครับ แล้วก็เค้กช็อกโกแลตหน้านิ่มนะครับ อันนี้ก็คือบรรยากาศริมแม่น้ำจันทบูรณ์ นี่ครับ พามาเที่ยวชมหน้าร้านนะครับ อันนี้ก็คือ สูตรเด็ดก็อยู่ที่เค้กนะครับ มีเค้กมีขนมปัง มี ขนมอะไรอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ มีคาราเมลคัสตาร์ดเลยนะ มีบาร์คอฟฟี่เอ้ยบาร์คอฟฟี่นะฮะมี แพนเค้กมี ผมชอบที่นี่มากเลยครับ ที่นี่ดีมากเลยครับ กับร้าน Sweet and Moon ยินดีริมแม่น้ำจันทร์นะครับ อันนี้ก็คือ อยากจะไปเชียงคานริมแม่น้ำโขงที่นี่แม่น้ำจันทร์นะฮะ โอ้ที่นี่สวยมากเลยนะฮะ ที่เนี่ยทุกอย่างดีนะเขาถ่ายตกแต่งร้านได้สวยครับ นี่เลยนะฮะ เจ๋งมาก วันนี้ผมจะพามากินช็อกโกแลตปั่นนะครับ ร้าน สวิตมูนนะครับ ยินดีริมน้ำนะครับชิมนะครับช็อกโกแลต
กินก็ได้นะคะช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตอร่อยครับ อันนี้จะพามากินเค้กหน้านิ่มนะครับ ชิมเค้กหน้านิ่ม ฮะ อร่อยที่สุด เค้กอร่อยครับ
อืม
สดใสริมแม่น้ำจันทร์ครับ
ลิงจริงๆเลย ด็อกด็อกแก๊กแก๊กเดี๋ยวจะเข้าไปหาก๋วยเตี๋ยวกินนั่ง
ปล่อยให้ไหล ไป
พามาเที่ยวชมริมแม่น้ำจันทร์นะครับ อันนี้ก็คือ แม่น้ำจันทบุรีนะครับ อันนี้ก็คือน้ำเขาก็สวยดีนะ
เมื่อไหร่จะสั่งเฟรนช์ฟรายให้หนูจะ
ก็นี้ก็คือ ฝั่งโน้นก็คือฝั่ง
What?
วัดจันทนารามนะครับ ฝั่งนู้นก็คือฝั่ง วัดไผ่ล้อมครับ แล้วก็โบสถ์โรมันคาทอลิกโรงเรียนสตรีมารดาครับ
พี่เจน ไหนบอกจะสั่งเฟรนช์ฟรายให้สั่งเฟรนช์ฟรายให้ดูดิ
เพื่อจะกินเฟรนช์ฟรายครับ
ใช่พี่เจนไม่ฟัง
ไม่เป็นไรครับเพื่อ ขอบใจมาก อันนี้จะพามากินขนมปังปิ้งนะครับเนยนมนะครับ ก็20 บาทนะครับ ชิมครับ อร่อยมากครับ กรอบ นี่ครับชอบ
ปล่อยให้ไหล ไป
ชอบกินขนมปัง โอ้ อร่อยมากครับแป้งนุ่ม ครับ
1 hour later.
มากินก๋วยจั๊บ นี่ครับก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บริมน้ำ อร่อยครับ
อันนี้แบบนะพิเศษสองถุงเดี๋ยวให้คุณลุงก่อนคุณลุงมาก่อน เดี๋ยวจะธรรมดาสองถุงของคุณลุง ใช่ลุงบอก โต๊ะไหนคะโต๊ะหลัง ตัวเอาเครื่องชาม
พิเศษของใครคะ
ธรรมดา ทำได้ไปทำให้ไหม ไปทำให้ไหม
อร่อย ครับ อร่อยมาก